ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TuckBhahol นะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่เดิมที่ร้าน The Refinement นะครับเซ็นทรัลเอมบาสซีชั้น2เนาะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนิดนึงทางร้านเนี่ยเขาได้เอาแบรนด์รองเท้าแบรนด์หนึ่งเข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่สุดของทางร้านเลยนะครับก็หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันดีเพราะว่าเป็นแบรนด์ค่อนข้างดังมากเลยแหละแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชอบมากเหมือนกันก็คือแบรนด์ Gaziano and Girling นะครับก็คือแบรนด์ที่อยู่ข้างหลังผมนี่เอง ครับผมก็อยากจะเล่าถึงเบื้องหลังของแบรนด์ Gaziano Girling กันก่อนเนาะก็จริงๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะครับแต่ว่าตัวทางแบรนด์เขาเองเนี่ยเขาให้นิยามรองเท้าของตัวเองเนี่ยว่าเป็นแบบเป็นแบรนด์อังกฤษก็จริงแต่ว่ามีความสไตล์เป็นอิตาเลียนนะเนาะและตัวแบรนด์ก่อตั้งโดยคุณโทนี่กาเซโนนะแล้วก็ดีนเกอร์ลิงซึ่งทั้งสองคนเนี้เขาเคยอยู่เบื้องหลังของวงการรองเท้าเป็น classic menswear เนี่ยในหลายๆแบรนด์แล้วล่ะจริงๆแบรนด์ที่น่าจะดังที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วยก็เป็นแบรนด์ชื่อ Edward Green นะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้ทำงานที่เบื้องหลังให้ Edward Green แล้วเนี่ยเขาได้ออกมาก่อตั้งบริษัทของตัวเองกันเนาะก็ใช้ชื่อว่า Gaziano and Girling ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์เนี่ยเขาเริ่มก่อตั้งปี 2006 เนาะก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่น้อยมากสำหรับวงการรองเท้าหนังนะเพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าหลายๆคนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของรองเท้าเนี่ยหลายๆบริษัทเลยก็มีอายุมากกว่า100 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อยากจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรองเท้าแบรนด์ Gaziano and Girling เนาะเราจะเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นรุ่นนี้เขาชื่อว่ารุ่นโมนาโคก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูทรวดทรงของรองเท้าของ Gaziano and Girling ก่อนซึ่งมันมักจะเป็นอะไรที่แบบถ้าคนเขาเล่นรองเท้าเนี่ยเขาจะดูออกภายนอกเลยว่าทันทีเลยว่าเป็นแบรนด์ของ Gaziano and Girling เนาะด้วยความที่เอวของรองเท้าเนี่ยให้ดูตรงๆตรงนี้นะครับก็จะมีเอวที่ค่อนข้างคอดและตรงตัวนี้เขาก็จะนูนขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะแบบอย่างนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับรองเท้าที่เป็น bespoke เท่านั้นนะครับแต่ว่าทางนี้ Gaziano and Girling เนี่ยเขามีลาย ready to wear ใช่ไหมก็เลยแบบเป็นลักษณะหนึ่งพิเศษของรองเท้าของแบรนด์นี้นะครับให้ดูเอวก่อน ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์รองเท้าจากประเทศอังกฤษใช่ไหมแต่ที่ผมบอกว่ามันมีความเป็นอิตาเลียนหน่อยๆก็คือดูทรวดทรงของรองเท้าจะมีความ sleek หรือก็คือมีความที่แบบแฟชั่นหน่อยก็คือเพรียวๆนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับรองเท้าอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนพูดไปแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะยืมรองเท้าจากแบรนด์อังกฤษจ๋าๆมาให้เลยซึ่งเป็นแบรนด์จาก Joseph Cheney นะฮะอันนี้ก็เป็นโลเฟอร์ตัวรุ่นนี้ผมก็มีนะเดี๋ยวให้เทียบกันชัดๆเลยว่าแบบมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคทางขวามือของผมนี่ก็เป็นแบรนด์ Joseph Cheney ใช่ไหมหลายคนก็จะเห็นว่าแบบทรวดทรงของรองเท้าจากอังกฤษเนี่ยก็จะมีความที่แบบกลมๆอ้วนๆหน่อยเนาะสไตล์ของแบบผู้ดีของเขาอะแต่ว่า Gaziano Girling ก็ดูแล้วก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันเพรียวกว่าเยอะแล้วคือมันดูแบบสายแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ถ้าให้เปรียบเทียบกันได้ชัดๆก็แน่นอนครับแบรนด์นี้ก็ไม่ได้มาในราคาที่ถูกก็คือสนนราคาอยู่ที่ 54,000 บาท มันก็เกินครึ่งแสน โอเค มาคุยคู่ต่อไป ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นไฮไลท์ของในบรรดาที่ทางร้านเขาได้เอาเข้ามาเนาะน่าจะเป็นรุ่นที่น่าจะขายดีที่สุดด้วย เพราะว่ามันไม่น่ามีใครทำได้เหมือนเขาจริงๆนะฮะก็คือรุ่น Antibes 2 เพราะเป็นรองเท้าทรงโลเฟอร์เหมือนกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็คือตรงที่หน้ากากของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากที่เป็นแบบ twist หรือก็เป็นการบิดของเขา ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษนี่แหละผมว่าซึ่งมันทำยากมากจริงๆนะแล้วก็เท่าที่ผมเคยศึกษามาเลยเห็นมาเนี่ยก็ไม่น่ามีแบรนด์ไหนทำได้เหมือน Gaziano and Girling นะครับผมแล้วก็สีนี้ก็เรียกว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรสี Vintage Oak นะครับผมซึ่งทาง Gaziano Girling เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องการทำ patina หรือว่าการทำสีนั่นเอง ถ้าดูตรงที่หัวรองเท้าแล้วเนี่ยก็จะเห็นมันจะไม่ใช่แบบเป็นน้ำตาลทั้งอันหมดนะเนาะเขาก็จะมีการเหมือนเป็นก็ burnish ตรง toe เขานิดหน่อยนะครับผมก็สวยมากๆเลยสำหรับคู่นี้ แล้วก็แน่นอนมันมากับการเย็บที่เป็นการเย็บปิดหรือว่าเป็น closed channel stitch นั่นเองนะครับผมก็คือมันก็จะไม่มีรอยเย็บให้เห็นนั่นเองโอเคให้ดูว่าเป็นการมันเย็บกันแบบ clean มาก ก็รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจมากที่สุดนะในความคิดเห็นของผมนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่รุ่นคลาสสิกแล้วกันนะครับผมในทุกๆแบรนด์ที่ต้องทำมาอยู่แล้ว ซึ่งก็คือ Black Cap Toe Oxford สำหรับ Gaziano Girling แน่นอนว่าถ้าเป็นแบรนด์ของเขาแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ทรวดทรงที่เหมือน Oxford จากแบรนด์อื่นๆทั่วไปนะครับถ้าใครพูดแล้วยังไม่เห็นภาพตามผมอยากจะยกตัวอย่าง Oxford จากแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งแล้วกันให้มาเทียบกันชัดเอา Edward Green เลยเอาแบบรองเท้าแบบ tier เดียวกันเลยครับผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ที่ผมเทียบไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับรองเท้าเนี่ยจะมีความทรวดทรงที่มันค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับถ้ามองจากด้านข้างทางขวาผมใน Edward Green ใช่ไหมก็แบบรองเท้าเขาจะสไตล์อังกฤษทั่วไปคือมันดูไม่ยากเลยว่าเป็นรองเท้าอังกฤษหรือว่ารองเท้าแบบจากประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า Edward Green เนี่ยเขาจะทำให้ดูมันเหมือนแบบอ้วนๆกลมๆหน่อยหนาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง G&G เนี่ยก็เพรียวๆกว่าหน่อยก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนี่ก็จะดูเป็นทรงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมว่ารองเท้าระดับนี้แน่นอนคุณภาพก็ตามมากับราคาแล้วเนาะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมากจริงแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้คนว่าจะชอบแบบไหนถ้าเป็นผมนะผมชอบ G&G มากกว่า น่าจะเข้ากับสไตล์ผมมากกว่า Black Cap Toe Oxford เนี่ยอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในหลาย ๆ คลิปอยู่แล้วก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง versatile มาก ๆ ก็คือมันใส่ได้ทุกงานจริง ๆ ไม่ว่าจะงาน formal หรืองาน casual นะก็ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมว่าเอา Oxford เนี่ยไปใส่กับทักซิโดของผมด้วยเหมือนกันซึ่งเราก็ขัดให้มันเงา ๆ หน่อยอะไรเงี้ยถ้าใครกำลังมองหารองเท้าดี ๆ สักคู่หนึ่งแล้วอยากให้มันจบเลย ผมก็แนะนำว่าให้เริ่มจาก Black Cap Toe Oxford ก่อน ซึ่งแน่นอนว่ายังไงไม่มีทางพลาดแน่นอน ครับผมก็อีก item สำคัญนะสำหรับคนที่รักรองเท้าเนี่ยจะห้ามขาดเลยก็คือ shoe tree นั่นเอง shoe tree ก็ไว้สำหรับยืดอายุการใช้งานของรองเท้านะครับซึ่งผมแนะนำก็ให้ควรซื้อไว้ไหนๆถ้าจะซื้อรองเท้าราคาระดับนี้แล้วเราควรจะรักษามันให้ดีๆหน่อย แต่ว่าทุกคนก็อย่าตกใจไป shoe tree ของเขาก็มีราคาที่ 7,000 บาท ซึ่งก็คือจะซื้อรองเท้าได้คู่นึง <laughs> ยังไงมันต้องมีสำหรับผมแนะนำถ้าใครคิดที่จะซื้ออยู่แล้ว Shoe Tree ก็ต้องมีเก็บไว้นะครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะฝากประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆหน่อยใครที่ติดตาม Instagram ของร้าน The Refinement อยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีแบรนด์ tailor ดังจากเกาหลี ซึ่งก็คือแบรนด์ BN Tailor นั่นเอง ซึ่งจะมาเปลี่ยน trunk show แบบ MTM นะครับผมซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 20ถึง22 นะครับผมที่ร้าน The Refinement นั่นเองแล้วถ้าใครติดตามกับแบรนด์ BN Tailor เนี่ยตัวเจ้าของแบรนด์เขาก็มาวัดตัวด้วยตัวเองด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็อยากเรียนให้เพื่อนๆทราบครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว fitting ที่เขาจะใช้กันนะครับต้องบอกสนนราคาก่อนว่าก็ถ้าเป็นแจ็คเก็ตเนี่ยเขาจะซาร์กันอยู่ที่ 52,000เนาะจาก full suit ก็จะเป็นที่ 75,000 บาทนะครับถ้าใครมีเวลาว่างในช่วงเวลานั้นจริงๆ ผมก็อยากให้ลองมาใช้บริการของ BN Tailor ดีสำหรับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบรนด์ที่top tier ที่สุดของเกาหลีเขาแล้วแหละ ซึ่งก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องTuckBhaholด้วยขอบคุณครับ